ดวงรายวันของคนที่เกิดวันอังคารนะคะ ประจำวันที่ แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะสำหรับคนที่เกิดวันอังคารนะคะ วันนี้ คนที่เกิดวันอังคารวันนี้นะคะ โชคลาภค่อนข้างโดดเด่นมากๆนะคะ โชคลาภโดดเด่นนะคะ คุณมีโอกาสได้รับเงินก้อนนะคะ การงานการเงินค่อนข้างดีนะคะ คุณมีโอกาสได้รับข่าวดีจากทางไกลนะคะ หลายๆคนนะคะ การทำงานออนไลน์นะคะ ในช่วงนี้มีโอกาสประสบความสำเร็จค่อนข้างสูง คุณมีเรื่องให้คิดให้ตัดสินใจอะไรบางอย่างนะคะ ระวังสุขภาพสายตาคอบ่าไหล่นะคะ แล้วก็ขานะคะ ในช่วงนี้หลายๆคนคิดกังวลนะคะ กังวลเรื่องเงิน คิดเรื่องเงิน คิดเรื่องบ้าน คุณจะได้รับข่าวดีจากทางไกลนะคะ งานอะไรที่คุณทำไว้ ที่คุณลงแรงลงมือไว้นะคะ มีโอกาสประสบความสำเร็จค่อนข้างสูง โชคลาภค่อนข้างโดดเด่น ใครที่รอเงินก้อนมีโอกาสได้เงินนะคะ จะมีคนเอาเงินมาให้นะคะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้นะคะ คือเลขที่บ้านทะเบียนรถให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณคือสีเหลือง สีเหลือง สีส้ม สีเขียวให้โชค เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้นะคะ หนึ่ง สอง หก นะคะ หนึ่ง สอง หก ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ